พามาดูสินเชื่อที่สมัครผ่านมือถือได้อีกตัวหนึ่ง เขาเป็นสินเชื่อออนไลน์นี่แหละ แต่ว่ามีการปรับปรุงให้มันทันสมัยทันกับเหตุการณ์บ้านเมือง และก็ยังคงไว้ในเรื่องของการอนุมัติไวภายใน 1 วัน อันนี้จริงอย่างแรง หลายคนเนี่ยที่เคยกู้แล้วไม่ผ่าน อยากให้คุณลองใหม่นะอีก 90 วันข้างหน้า คนที่ผ่านก็ว่าง่าย คนที่ไม่ผ่านก็ว่ายาก ก็มีสมหวังมีผิดหวังกันบ้างนี่แหละ เป็นเรื่องธรรมดา แม้ว่าเขาจะเป็นสินเชื่อออนไลน์เนี่ยต่อวงเงินให้ได้ไม่น้อยกันเลย สูงสุดถึง 100,000 บาทเชียวนะ และนับจากนี้สินเชื่อตัวนี้เขาประกาศเลยว่า เขาไม่ขอรับสลิปเงินเดือน ถ้าคุณมีสลิปเงินเดือน เขาก็ไม่รับอยู่ดี เขายกเลิกไปแล้วนะ ฉะนั้นผู้ที่จะมาสมัครกับเขาเนี่ย เขาก็ขอแค่ statement ก็พอ อัปโหลดจากแอปของธนาคารก็ได้ สามารถโหลดแล้วก็ยื่นสมัครกับเขาได้เลย มาสมัครสินเชื่อกับเขานะ ตัวนี้เลย Rabbit Cash ซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันนี่แหละที่ได้รับการรองรับจากธนาคารแห่งประเทศไทย ขึ้นชื่อว่าถูกกฎหมายอย่างแน่นอน โหลดแอปเนี่ยทำได้จาก Google Play Store หรือไม่ก็ App Store เท่านั้นนะ ติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็สามารถจะยื่นกู้กันได้เลย ทีนี้มาดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของเขาซะหน่อยนะณที่นี้เนี่ยจะเห็นมีสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่ 3 ตัว แล้วก็สินเชื่อองค์กรเนี่ย1ตัว ในส่วนสินเชื่อบุคคลในตัวที่ 2 เป็นเงินก้อนผ่อนตามใจ ตัวนี้ต้องบอกนะว่าเขาปิดรับสมัครไปแล้ว และตัวที่ 3 เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนขายของออนไลน์นะที่มีการส่งของมีการส่งพัสดุกับเคอรี่ เวลาคุณไปส่งของกับเคอรี่เนี่ย ถ้าคุณมีสินเชื่อตัวนี้เนี่ย คุณก็เอาให้เขา คือเขาจะช่วยคุณเนี่ยจ่ายไปก่อน แล้วคุณก็มาผ่อนเขาทีหลังประมาณนี้ และในวันนี้ขอพูดถึงเฉพาะสินเชื่อตัวที่1นะ เอาแค่ตัวเดียวพอ เป็นสินเชื่อ Rabbit Cash ผ่อนตามใจ คือมันมีคุณสมบัติที่เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ในส่วนของรายได้ขั้นต่ำ 8,000 บาทเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเห็นคงคิดว่า คนที่เป็นพนักงานประจำมีรายได้ 8,000 มาสมัครได้ คุณคิดผิดนะ จริงๆแล้วรายได้ขั้นต่ำตัวนี้เนี่ย เป็นรายได้สำหรับคนที่ทำงานมีรายได้ทุกคนทุกอาชีพพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระเนี่ยได้หมดนะ ไม่ใช่ฐานเงินเดือนแต่อย่างใดเลย คุณก็เตรียมแค่บัตรประชาชน แล้วก็รายการเดินบัญชี เป็นแบบ e-statement นะ 6 เดือนด้วยกัน ทีนี้หากใครเนี่ยสามารถจะหาพวกใบเสร็จอย่างค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำค่าไฟ เตรียมเอาไว้ใส่ลงไปด้วยก็จะดีนะ มันก็เป็นการพิสูจน์ตัวคุณเองมีความเชื่อมั่นในแอปมากขึ้นนั่นเอง Rabbit Cash เนี่ยดอกเบี้ยอาจจะสูงสักหน่อยนะ เท่ากับ 33% ต่อปี แล้วก็จะคิดดอกเบี้ยเป็นรายวันด้วย เพราะว่าเขาเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ วงเงินที่คุณได้มาแล้วเนี่ยถอนเงินกันได้เลย เงินเข้าบัญชีโดยตรงไม่เกิน 3 นาที เบิกเงินเนี่ยขั้นต่ำ 1,000 บาท ไม่ได้เสียค่าอะไรในการเบิกทั้งสิ้น ถอนเงินก็ทำได้ตลอด ไม่ได้มีการพิจารณากันใหม่หรือว่าถูกปฏิเสธการถอนเงินเหมือนกับบางแอปพลิเคชันด้วย คุณเนี่ยสามารถจะใช้วงเงินได้ตลอดเลยนะ จนกว่าประวัติการใช้สินเชื่อ หรือประวัติการชำระของคุณมันมีการค้างชำระขึ้น ก็อาจจะถูกระงับใช้วงเงินสินเชื่อชั่วคราว หรือจะปิดถาวรก็ได้นะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณค้างมากค้างน้อย ค้างนานกันขนาดไหน แนะนำให้คุณจ่ายดีจ่ายตรงก็จะดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าไปถอนเงินมาใช้ เพราะว่าการใช้สินเชื่อของคุณหรือว่าพฤติกรรมการใช้ของคุณเนี่ย เขาจะถูกทบทวนนะ เป็นการต่ออายุวงเงินสินเชื่อให้กับคุณเนี่ยเป็นแบบรายปี